สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับจะมาให้ความรู้ทางกฎหมายกรณีเห็นคนจะจมน้ำตายนะครับแต่ไม่ช่วย และก็ไม่มีเหตุอันควรต้องกลัวนะฮะตามที่เป็นข่าวดังนะครับมัวแต่นั่งทำคอนเทนต์นะหัวเราะสนุกสนานกันนะครับจนสุดท้าย นะบุคคลดังกล่าวถึงแก่ความตายตามกฎหมายแล้วนะครับถ้าเราเห็นคนจะจมน้ำตายนะครับหรือตกในอันตรายต่อชีวิตเราไม่ควรกลัวเราต้องช่วยตามความจำเป็นถ้าเราไม่ช่วยเหลือเลยปล่อยจนเขาจมน้ำตาย การกระทำดังกล่าวนะครับถือว่ามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยเจ็ดสิบสี่ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับดังนั้นนะครับเห็นใครกำลังจะจมน้ำตาย หรือกำลังใกล้ตาย ไม่ว่าจะ จมน้ำอุบัติเหตุหรืออะไรต่างๆเราช่วยได้ เราต้องช่วยตามความจำเป็นนะอันนี้เป็นข้อกฎหมายนะครับและก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องคุณธรรมในจิตใจของเราด้วยนะครับนะดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับคดีนี้ไม่จำเป็นต้องแจ้งความนะครับเพราะเป็นอาญาแผ่นดินครับ